สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีของเล่นเข้าใหม่นะคะ ชื่อว่าห้องครัวจำลองนั่นเองค่ะ นี่นะคะของเล่นเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ถ้าต่อออกมาแล้วนะคะ ความสูงเขาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ หรือว่าไม้บรรทัดครึ่งนะคะ ถ้าใครคิดภาพไม่ออกว่าไม้บรรทัดครึ่งหน้าตาเป็นไงก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ไปอีกคืบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบไม้บรรทัดครึ่งนะคะ วิธีการต่อเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะเราต้องทำฐานก่อนเนาะ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ จะมีหน้าตาเป็นห้องครัวจำลองค่ะ จะมีพวกมีดทัพพีตะหลิวนะคะ หม้อ แล้วก็กระทะนั่นเองค่ะ นี่นะคะ พอต่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เล็กๆ น่ารักมากนะคะ อันนี้จะเป็นออก๊อกน้ำเนาะ สามารถใส่น้ำไปนี้ได้นะคะ แล้วก็หมุนได้แล้วน้ำก็จะแบบออกมาเนาะเขาก็จะแถมพวกทัพพีแล้วก็อุปกรณ์เครื่องครัวมานะคะ อันนี้ก็สามารถกดได้เนาะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะสำหรับของเล่นนะคะ ชุดห้องครัวจำลองค่ะ ของเล่นนะคะ มีทั้งหมดสองแบบเนาะ แบบที่ใหม่มาให้ดูเนี่ยจะเป็นแบบขนาดเล็กนะคะ ขนาดพกพาง่ายนะคะสำหรับน้องๆเนี่ยที่ชอบเล่นคนเดียวเหงาๆนะคะ แต่ว่าซื้อไปให้ลูกหลานเล่นเล่นกันเยอะๆเนี่ยก็สามารถเอาใหญ่ได้เลยนะคะ ของเล่นมีประโยชน์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วยในเรื่องของการจินตนาการล้ำเลิศนะคะ น้องๆค่ะ ทักษะการคิดสร้างสรรค์ อันนี้คือจำเป็นมากสำหรับเด็กวัยในสามขวบนะคะ มีการพัฒนาการของกล้ามเนื้อด้วยค่ะ เพราะว่ามีการออกแรงในการต่อเป็นตัวเป็นร่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของคุณภาพนะคะ ต้องบอกเลยว่าสินค้าของเรามีการ คิว ซี ตรวจสอบทุกชนิดก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้านะคะได้ของที่ดีมีคุณภาพ กรณีถ้าสินค้ามีปัญหาทางร้านยินดีเปลี่ยนให้ฟรีค่ะ หากท่านกำลังมองหาสินค้าดีมีคุณภาพจะส่งรวดเร็วนะคะ เสริมสร้างพัฒนาการเด็กได้ดีจริงๆ ต้องร้านเราเท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อสินค้า หรือว่าต้องการดูสินค้าเพิ่มเติม สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของร้านเราด้วยนะคะ